สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ปู เปอร์ตีส Club คลับของคนรักสุขภาพกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าเราต้องการให้ร่างกายได้รับวิตามินซีจากธรรมชาติอย่างเพียงพอ เราก็ควรที่จะต้องกินพืชผักผลไม้สดๆให้มากๆกันใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า ผลไม้อะไรที่ให้วิตามินซีสูงมาก จนได้รับฉายาว่า The King of C หรือว่าราชาแห่งวิตามินซี ทราบกันไหมครับ ในวิดีโอนี้ผมจะนำข้อมูลของผลไม้เมืองร้อน ที่ให้วิตามินซีสูงมากๆเลยนะครับ และยังให้คุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลาย มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ซึ่งผลไม้ดังกล่าวก็คือ อะเซโรลา เชอร์รี่ นั่นเองครับ มาติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับ เมื่อพูดถึง อะเซโรลา เชอร์รี่ อะเซโรลา เชอร์รี่ เป็นเชอร์รี่พันธุ์หนึ่งครับ เป็นผลไม้เมืองร้อนที่พบได้มากในแถบทวีปอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ครับ และเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ทั่วโลกยอมรับกันว่า มีปริมาณสารอาหารในกลุ่มวิตามิน เกลือแร่ และไฟโตนิวเทรียน อุดมสมบูรณ์ที่สุดชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะวิตามินซีครับ รู้กันหรือไม่ครับว่า ในปริมาณน้ำหนักของผลสดที่เท่าๆกันนะครับ ระหว่างอะเซโรลาเชอรี่กับส้มเนี่ย อะเซโรลาเชอรี่จะมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ เท่าเลยนะครับ อะเซโรลาเชอรี่ก็จึงได้สมญานามว่า The King of C หรือว่า ราชาแห่งวิตามินซีนั่นเองครับ วิตามินซีที่พบในเชอรี่สดเนี่ยนะครับ จะมีปริมาณที่แตกต่างไปตามสายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่สำคัญอื่นๆด้วยอย่างเช่น สถานที่เพาะปลูก สภาพอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนดิน ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ผลสดของ อะเซโรลาเชอรี่ ปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม เราจะพบวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้า กรัมครับ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมนั่นแหละครับ แต่จะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะครับ โดยการเปรียบเทียบวิตามินซีจากผลอะเซโรลาเชอรี่กับผลไม้อื่นๆ อย่างเช่นส้มเป็นต้นนะครับ น้ำที่คั้นสดๆนะครับ จากผลของอะเซโรลาเชอรี่ ในหนึ่งถ้วยตวงครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรเนี่ยนะครับ จะให้วิตามินซีเทียบเท่ากับน้ำส้มคั้นสดๆถึง สิบสี่ ลิตรเลยนะครับ นั่นก็แสดงว่าอะเซโรลาเชอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆครับ และเพื่อนๆรู้กันหรือไม่ครับว่า วิตามินซีจากผลไม้ในธรรมชาติเนี่ยนะครับ จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าวิตามินซีที่ได้จากการสังเคราะห์ โดยมีการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดซึมวิตามินซีจากผลอะเซโรลาเชอรี่ เปรียบเทียบกับการกินวิตามินซีสังเคราะห์ พบว่า วิตามินซีที่ได้จากผลอะเซโรลาเชอรี่นะครับ สามารถดูดซึมผ่านลำไส้เล็กของเราเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้เร็วกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ถึง หนึ่งจุดหกสาม เท่าเลยนะครับ อันเนื่องมาจากในผลของอะเซโรลาเชอรี่ นอกจากจะมีวิตามินซีแล้วเนี่ยนะครับ ยังอุดมไปด้วยไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่น แอนโทไซยานิน แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มฟลาโวนอยด์เป็นต้นนะครับ ซึ่งสารทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มการดูดซึมวิตามินซีนั่นเองครับ ลองดูจากในภาพก็ได้นะครับ ภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็คือเอาวิตามินซีสังเคราะห์ เอามาเข้าเครื่องโครมาโตกราฟี ก็จะมีกราฟพุ่งขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ ซึ่งกราฟที่พุ่งขึ้นไปสูงมาก นั่นคือวิตามินซีครับ แต่สังเกตนะครับว่าภาพด้านซ้ายมือเนี่ย ไม่มีส่วนประกอบอื่นๆรวมอยู่เลยครับ มีแต่วิตามินซีเนี่ยโดดๆขึ้นมาเลย ส่วนกราฟทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นวิตามินซีจากผลของอะเซโรลาเชอรี่ ลองสังเกตที่กราฟสิครับ ด้านซ้ายสุดที่พุ่งขึ้นไปสูงมากๆนั่นก็คือปริมาณวิตามินซีครับ แล้วก็จะมีสารอาหารอื่นๆครับ พุ่งสูงขึ้นไปตามด้วยครับ ซึ่งสารอาหารกลุ่มนั้นก็คือสารอาหารในกลุ่มไฟโตนิวเทรียนนั่นเองครับ ซึ่งในการวิจัยนี้นะครับยังพบอีกว่า การกินวิตามินซีจากผลอะเซโรลาเชอรี่นั้น วิตามินซีที่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดของเราแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถคงประสิทธิภาพในร่างกายของเราได้ยาวนานกว่าการกินวิตามินซีสังเคราะห์อีกด้วยนะครับ ก็เพราะว่าในผลอะเซโรลาเชอรี่มีไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มต่างๆ ที่เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะช่วยเหลือประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีในร่างกาย ไม่ให้สูญเสียประสิทธิภาพเร็วเกินไปนั่นเองครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าอะเซโรลาเชอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆเลยเนี่ยนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ประโยชน์ของวิตามินซีที่มีต่อสุขภาพของเรากันดีไหมครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าวิตามินซีมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านมากเลยครับ ซึ่งผมก็เคยได้ทำวิดีโอแนะนำประโยชน์ของวิตามินซีเอาไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะรับชมโดยละเอียดเนี่ยนะครับ ผมจะแนบวิดีโอในช่วงท้ายไว้ให้ด้วยครับ ส่วนในวิดีโอนี้ผมก็จะขอกล่าวถึงบทบาทของวิตามินซีพอสังเขปเป็นประเด็นหลักๆเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือวิตามินซีกับการเสริมภูมิต้านทาน ต้านไวรัสไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ ด้วยกลไกการเพิ่มความสามารถการต้านการอักเสบแล้วก็การต้านการติดเชื้อนะครับ มีงานวิจัยเกี่ยวกับวิตามินซีกับความสามารถในการป้องกันแล้วก็รักษาโรคหวัดมีมากกว่า ห้าสิบ ผลงานเลยครับ หนึ่งในงานวิจัยนั้นได้รายงานในปีคริสตศักราช สองพันหก โดยนักวิจัยชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่าซาซาซุกิ ที่ทำการวิจัยกับคนญี่ปุ่น เพื่อศึกษาความสามารถของวิตามินซีต่อการป้องกันแล้วก็รักษาโรคหวัดนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการศึกษานานถึง ห้า ปีเลย ซึ่งในงานวิจัยนี้นะครับก็พบว่า เมื่อผู้ที่ติดเชื้อไข้หวัด รับประทานวิตามินซีในขนาด ห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันอย่างต่อเนื่องนะครับ พบว่า ผู้ที่รับประทานวิตามินซีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำตลอดระยะเวลา ห้า ปี โอกาสในการป่วยเป็นไข้หวัดจะลดลงอย่างมากอย่างเห็นชัดเจนเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้รับวิตามินซีอย่างต่อเนื่องครับ แต่นะครับ วิตามินซีจะไม่สามารถที่จะช่วยให้กับผู้ป่วยบรรเทาอาการต่างๆที่เกิดจากไข้หวัดได้เลยครับ ถ้ารอจนมีการติดเชื้อมากขึ้นแล้ว โดยมีอาการผิดปกติแสดงออกมาชัดเจนนะครับ อย่างเช่น น้ำมูกไหล ไอ จาม เป็นไข้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายขณะที่เราเป็นหวัดจนมีอาการแล้วเนี่ยนะครับ มันต่ำมากๆแล้วครับ วิตามินซีเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างแต่ช่วยได้น้อย นอกจากนี้การวิจัยยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิตามินซีกับไข้หวัดอีกว่า ในกลุ่มคนที่ติดเชื้อหวัดแล้ว แต่ยังไม่มีอาการนะครับ แล้วได้มีการรับประทานวิตามินซีในปริมาณมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันอย่างต่อเนื่อง ก่อนถึงระยะอาการที่จะแสดงอาการต่างๆ อย่างเช่น ก่อนที่จะมีน้ำมูกไหล ก่อนที่จะมีอาการไอจามมาก ก่อนที่จะมีการเป็นไข้เนี่ยนะครับ กรณีเหล่านี้ วิตามินซีจะช่วยลดระยะเวลาของการเจ็บป่วยจากไข้หวัดได้นะครับ ดังนั้นขอสรุปเลยนะครับว่า ถ้าเราต้องการดูแลประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดี ก็อย่ารอให้ป่วยเป็นไข้หวัดจนแสดงอาการแล้วนะครับ จึงมากินวิตามินซี เอาเป็นว่าเรากินวิตามินซีในทุกๆวันก่อนการเป็นหวัดดีกว่านะครับ แล้วเราจะรู้ไหมครับว่าวันไหนเราจะเป็นหวัด เราไม่รู้ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่รู้หมายความว่าเราควรกินวิตามินซีในทุกๆวันนั่นแหละครับ ซึ่งบทบาทของวิตามินซีก็จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยครับมีประสิทธิภาพเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับไวรัสที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ทุกเวลาไงครับ อย่ารอให้เป็นหวัดเสียก่อนแล้วค่อยกิน เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเชื้อไวรัสก็เต็มร่างกายไปแล้วครับ อาจจะช่วยได้น้อยนะครับ และนอกจากวิตามินซีที่มีอยู่ในอะเซโรลาเชอรี่มีอยู่ในปริมาณสูงแล้วนะครับ อะเซโรลาเชอรี่ยังมีสารอาหารในกลุ่มอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายนะครับ ในผลสดของอะเซโรลาเชอรี่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก และก็ บี สิบสอง นะครับ ส่วนแร่ธาตุที่พบได้มากในอะเซโรลาเชอรี่นะครับ ก็ได้แก่โพแทสเซียม โดยผลสดของอะเซโรลาเชอรี่ หนึ่งร้อย กรัม จะพบโพแทสเซียมถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก มิลลิกรัมเลยครับ อะเซโรลาเชอรี่ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุอื่นๆนะครับ ที่สำคัญต่อร่างกายของเราอย่างเช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ทองแดง สังกะสี แล้วก็ซีลีเนียมเป็นต้นครับ และนอกจากนี้ก็ยังพบสารอาหารในกลุ่มไฟโตนิวเทรียนที่สำคัญมากมายเลยครับ ได้แก่แอนโทไซยานิน พบในปริมาณสูงมากครับ ซึ่งแอนโทไซยานินก็จะเป็นไฟโตนิวเทรียนที่มีบทบาทในการต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังพบไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่น กลุ่มแคโรทีนอยด์เป็นต้น การมีสารอาหารที่หลากหลายในผลอะเซโรลาเชอรี่จึงนับได้ว่า อะเซโรลาเชอรี่เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี เหมาะกับการนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยครับ และจากประโยชน์ดังกล่าว อะเซโรลาเชอรี่ก็จึงได้รับความนิยมไปอย่างสูง ในการนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ ที่จะใช้ในการดูแลสุขภาพของเรากันไงครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงรู้จักอะเซโรลาเชอรี่ผลไม้เมืองร้อนที่มีคุณค่าต่อสุขภาพกันมากขึ้นแล้วนะครับ และเพื่อนๆรู้กันหรือไม่ครับว่า นิวทริไลท์ เป็นผู้ผลิตอะเซโรลาเชอรี่รายใหญ่ของโลกมานานกว่าหลายทศวรรษแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักแหล่งที่มาของอะเซโรลาเชอรี่ของนิวทริไลท์กันครับ มาเริ่มต้นกันที่การคัดเลือกสายพันธุ์กันก่อนเลยครับ การคัดเลือกสายพันธุ์ของอะเซโรลาเชอรี่ที่จะเพาะปลูกลงผืนดินของฟาร์มนิวทริไลท์น่ะนะครับ นิวทริไลท์จะใช้กิ่งพันธุ์จากสายพันธุ์ที่ดี จากต้นที่ให้ผลผลิตสูง โดยกิ่งพันธุ์ที่จะถูกคัดเลือกนั้นน่ะนะครับ จะต้องมีความสมบูรณ์ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จัดจนเกินไป แล้วก็ในทุกๆกิ่งพันธุ์ก็จะถูกตัดแต่งด้วยมือนะครับ และหลังจากนั้นกิ่งพันธุ์ก็จะถูกนำมาปักชำในโรงเพาะปลูกครับ เพื่อการเพาะปลูกในรอบใหม่ในแต่ละฤดูกาลที่เหมาะสมครับ หลังจากที่กิ่งพันธุ์ที่อยู่ในโรงเพาะชำมีการแตกรากใหม่แล้วนะครับ แตกยอดใหม่ แล้วก็มีความสมบูรณ์อย่างเต็มที่ พร้อมที่จะนำไปปลูกในฟาร์ม ก็จะต้องมีการคัดเลือกฟาร์มที่มีความเหมาะสมด้วยนะครับ ซึ่งการคัดเลือกฟาร์มก็มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า นิวทริไลท์ เป็นเจ้าของฟาร์มที่มีพื้นที่มากกว่าหมื่นไร่นะครับ ที่ประเทศบราซิล ซึ่งห่างจากเส้นศูนย์สูตรเพียง สาม องศาเท่านั้น เป็นฟาร์มในเขตร้อนชื้นครับ ซึ่งมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปด องศาฟาเรนไฮต์ หรือว่าประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ สำหรับการเพาะปลูก acerola cherry ซึ่งเป็นผลไม้เมืองร้อน โดยฟาร์มของนิวทริไลท์แห่งนี้นะครับ จะทำการเพาะปลูกในระบบชีวภาพ หรือว่าเป็นฟาร์มออร์แกนิกที่ได้รับการรับรองแล้วด้วยนะครับ นิวทริไลท์พิถีพิถันในการตรวจสอบด้านพฤกษศาสตร์ของต้น acerola cherry เป็นอย่างมากเลยครับ โดยตลอดทั้งปีก็จะมีการตรวจสอบการเจริญเติบโตของต้น ไปจนกระทั่งเริ่มออกดอกตูม แล้วก็ไปจนถึงการติดผลเลยนะครับ และการเก็บเกี่ยวผลของ acerola cherry ของฟาร์มนิวทริไลท์เนี่ยนะครับ จะเน้นการเก็บเกี่ยวในช่วงที่ผลอะเซโรลาเชอรี่ในขณะที่ผลของเชอรี่ยังเป็นสีเขียวครับ กล่าวคือผลแก่จัดแต่ยังไม่สุกจนเป็นสีแดง เพื่อให้ได้วิตามินซีสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นผลที่มีสีแดงแล้วนะครับ ปริมาณวิตามินซีจะค่อยๆลดลงครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ นิวทริไลท์ได้พัฒนาการเก็บเกี่ยวผลอะเซโรลาเชอรี่ด้วยการใช้เครื่องมือการเก็บเกี่ยวอัตโนมัติรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ซึ่งการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรลักษณะนี้นะครับ จะมีการแยกส่วนของกิ่งก้านแล้วก็ใบออกจากผลของเชอรี่ไม่ให้ปะปนกัน ทำให้ไม่เสียเวลาในการที่จะต้องแยกกิ่งก้านแล้วก็ใบออกจากผลเชอรี่นะครับ และหลังจากนั้นผลเชอรี่ที่ถูกเก็บเกี่ยวมาแล้ว จะถูกทำความสะอาดนะครับ ด้วยน้ำ แล้วก็จะนำไปแช่แข็งอย่างรวดเร็ว ซึ่งโดยกระบวนการทั้งหมดนี้นะครับ ตั้งแต่เครื่องจักรไปเก็บเกี่ยวที่ต้น จนกระทั่งถึงการแช่แข็งเนี่ยนะครับ จะใช้ระยะเวลาไม่เกิน สอง ชั่วโมงครับ ก็เลยทำให้อะเซโรลาเชอรี่ของฟาร์มนิวทริไลท์ จึงอุดมไปด้วยคุณค่าของสารอาหารที่เต็มเปี่ยมที่ดีต่อผู้บริโภคที่ต้องการดูแลสุขภาพไงครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ฟาร์มอะเซโรลาเชอรี่ของนิวทริไลท์ ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา และหนึ่งในการพัฒนาการล่าสุดครั้งที่สำคัญก็คือ การนำเทคโนโลยี ไอ คิว เอฟ หรือ Individually Quick Frozen มาใช้ในกระบวนการผลิตครับ กล่าวคือ กระบวนการนี้จะทำให้อะเซโรลาเชอรี่ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาจากฟาร์ม แข็งตัวอย่างรวดเร็วด้วยความเย็นจัด เพื่อรักษาคุณค่าของวิตามินซีเอาไว้ให้นานที่สุดครับ โดยนิวทริไลท์ได้ใช้เทคโนโลยีระบบไนโตรเจนเหลว ซึ่งเป็นวิทยาการขั้นสูงในการนำผลของอะเซโรลาเชอรี่สดนำมาแช่แข็งในไนโตรเจนเหลวที่เย็นจัด ณ อุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ และด้วยเทคโนโลยีนี้เองครับ ก็จะทำให้ผลอะเซโรลาเชอรี่สดๆเนี่ยนะครับ เย็นจัดแล้วก็แข็งตัวภายในระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นผลอะเซโรลาเชอรี่ก็จะถูกจัดเก็บไว้ในช่องทำความเย็นในชั้นในสุดเลยครับ เพื่อเป็นหลักประกันของความสด จนกว่าจะถึงโรงงานนิวทริไลท์ที่เมืองเลควิว เพื่อการเข้าสู่กระบวนการการสกัดวิตามินซี แล้วก็การสกัดสารต่างๆจากอะเซโรลาเชอรี่ต่อไปครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า ในกระบวนการผลิตผงสกัดเข้มข้นจากอะเซโรลาเชอรี่ที่มีคุณภาพ ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนั้นนะครับ เพื่อให้ได้ผงอะเซโรลาเชอรี่สกัดเข้มข้น หนึ่ง กิโลกรัม จำเป็นจะต้องใช้ผลสดๆของอะเซโรลาเชอรี่ในปริมาณถึง สิบสี่ กิโลกรัมเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆคงได้เห็นถึงคุณค่าของผลไม้เมืองร้อนที่ชื่อว่าอะเซโรลา เชอร์รี่กันแล้วนะครับ แน่นอนว่าถ้าเราต้องการได้รับวิตามินซีจากผลอะเซโรลา เชอร์รี่ เราก็คงจะต้องไปหาผลอะเซโรลา เชอร์รี่สดๆที่มีสีเขียวเข้มๆเนี่ยนำมารับประทานกันใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าคงไม่มีใครสามารถทำได้หรอกครับ เพราะว่าไม่มีใครนำเชอร์รี่สดๆสีเขียวๆออกมาขายกันไงครับ ที่ในท้องตลาดที่เราเห็นก็จะเป็นผลเชอร์รี่สดสีแดงถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผลสีเขียวเนี่ยรสชาติมันยังไม่น่ารับประทานไง เพราะว่ามันเปรี้ยวจนกระทั่งขมอ่ะ มันก็เลยไม่มีคนเอามาขายกัน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการได้รับวิตามินซีจากผลอะเซโรลา เชอร์รี่แล้วล่ะก็ อาจจะเลือกแนวทางในการกินจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มีส่วนประกอบของอะเซโรลา เชอร์รี่สกัดเข้มข้นก็ได้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์ แต่ที่แน่ๆสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกด subscribe และก็ปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ